รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
หัลังเคารพธงชาติแบบนี้ได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆ
บ
เรื่องสุขภาพกับรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ แน่นอนตลอดสัปดาห์นี้นะครับ อยู่กับน้องเพชรนะครับ
ครับผม
คุยกันเรื่องเกี่ยวกับโรคข้อเข่านั่นเองนะครับแหมก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่เหล่านักกีฬานะครับรวมถึงคนที่ใช้เข่าเยอะๆทำงานหนักๆผู้สูงอายุก็ล้วนแล้วแต่เจอปัญหากันทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะอัดแน่นไปแล้ว 3 วันเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหข้อมูลแน่นมากครบถ้วนมากเลยครับหมอโอ๊คฮะซึ่งวันนี้นี่เพชรก็รู้สึกว่านอกเหนือจาก
นะครับ
ที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยน่าจะมีปัญหาของคนทางบ้านครับที่เขาอยากจะทราบหรือแบบข้อไขข้อข้องใจเล็กๆน้อยๆว่าแบบเขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง
ครับ ดีเลยครับวันนี้เช่นเคยครับทุกวันพฤหัสเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้นะครับเราได้โพสต์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับในแฟนเพจของเรานะครับว่าจะมีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาข้อเข่านะครับก็มีหลายๆนะครับคำถามที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญของเรารอตอบเคลียร์ให้ทุกคำถามแล้วครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้อเข่าเสื่อมกับเส้นเอ็นอักเสบต่างกันครับ เพราะข้อเสื่อมในที่นี้หมายถึงว่าเข่าเสื่อมในส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงตัวผิวข้อกระดูกก็คือเป็นตัวกระดูกอ่อนในข้อ แต่เอ็นอักเสบก็คือส่วนประกอบภายนอกของมันคือเส้นเอ็น เพราะฉะนั้น2อย่างนี้อาจจะต่างกันในแง่ของพยาธิสภาพก็คืออาการบาดเจ็บแล้วก็บริเวณที่บาดเจ็บ ในหลักวิทยาศาสตร์เลยจริงๆมันก็ช่วยนะครับ เพราะว่าอย่างตัว patella strap หรือตัวรัดลูกสะบ้าเนี่ยมันก็จะช่วยลดแรงกระชากที่มาทำต่อเอ็นที่มันดึงกับกระดูกเนี่ยครับทำให้แน่นขึ้น มันก็ช่วยลดโหลดที่มาทำต่อเส้นเอ็นได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นก็คือถ้ามันเป็นไม่เยอะเราอาจจะต้องพักใช้งาน ถ้าปวดเราก็มีการอักเสบอยู่เราก็ประคบเย็น อาจจะเริ่มทานยาลดการอักเสบที่ไม่ได้มีสเตียรอยด์นะครับ พวกยากลุ่ม NSAID ทั้งหลาย Celebrex และ Arcoxia หรืออะไรพวกนี้ตัวที่มันมีการลดการอักเสบเนี่ยสัก 2-3 วัน ถ้าพบว่ามันดีขึ้นการอักเสบลดลงไม่ปวด ก็ถือว่าโอเค เราก็อาจจะทำการ stretching ยืดเส้นเอ็นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าทานยาแล้วยืดแล้วไม่ดีขึ้น ก็แนะนำให้มาแพทย์ตรวจเช็คดูอีกทีดีกว่าครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผ่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าปัญหาของการบาดเจ็บอยู่ที่ตัวบริเวณส่วนต่อของลูกสะบ้าข้างล่างกระดูกมีการเสียดสีกับเส้นเอ็นและเราเจียตรงส่วนนั้นออกเพื่อลดการเสียดสี ตัวเอ็นไม่ได้มีการต้องตัดออกหรือทำอะไรเพิ่มเติม ความแข็งแรงเส้นเอ็นเหมือนเดิม ก็คิดว่าน่าจะกลับมาเล่นได้ปกติ แต่หากมีการทำผ่าตัดที่ยุ่งกับเส้นเอ็นบริเวณนั้น เราก็ต้องดูว่าส่วนเอ็นที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะ support การเล่นกีฬาของเขาหรือเปล่า
ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาร่วมช่วยกันไขข้อข้องใจในวันนี้นะครับมา
ครับผม
ได้ข้อคิดดีๆไปแล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับเพชรรู้สึกว่าแบบข้อมูลวันนี้ครบถ้วนมากๆจากที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ที่หมอโอ๊คแนะนำด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ครับยินดีมากๆเลยล่ะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เป็นเรื่องราวของเมนูสุขภาพแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพี่โอ๊คเลือกเมนูอะไรและจะเหมาะกับเพชรยังไงบ้างนะครับต้องติดตามวันพรุ่งนี้นะครับหลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ อืม สวัสดีครับ